สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ Aiwa Channel ค่ะ วันนี้นะคะจะมารีวิวนะคะเป็นสกินแคร์ตัวหนึ่งนะคะที่เคยใช้มานานมากๆแล้วนะคะ วันนี้ก็เป็นขวดที่สามแล้วนะ ก็เลยจะมารีวิวให้ชมกันนะคะ ตัวนี้ชื่อเต็มๆก็คือ Biotherm Life Plankton Essence นะคะ ตัวนี้ก็คือที่เรารู้จักกันดีในนามของน้ำตบแพลงก์ตอนนั่นเองนะคะ ซึ่งของ Biotherm เนี่ยเขาจะมีเป็นผสม Life Plankton ทุกตัวอยู่แล้วนะ แต่ว่าตัวเนี้ยจะเป็นตัวที่เปอร์เซ็นต์สูงที่สุดเลยคือใส่มาถึง ห้าเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวนะคะ ตัวนี้เลยนะคะหลักๆเนี่ยเขาก็จะช่วยในเรื่องของการเอ่อเติมน้ำให้ผิวนะคะ ช่วยในเรื่องของการฟื้นฟูผิวนั่นเองนะคะ ใครที่แบบว่าผิวเห่อะผิวแพ้มาอะไรเงี้ยก็จะช่วยปลอบประโลมได้นั่นเองนะคะ ตัวนี้ก็คือเป็นน้ำตบแหละนะ วิธีใช้ก็จะมีหลากหลายเลยแล้วแต่ความต้องการของแต่ละคนเลยนะคะ ถ้าพอมีเวลาหน่อยนะคะ วิธีที่ชอบใช้มากๆก็คือใช้คู่กับสำลีค่ะ ซึ่งเราก็จะหยด Life Plankton Essence ตัวนี้นะคะ ลงบนสำลีแบบนี้นะคะ ส่วนตัวจะไม่ได้ใช้เออเยอะมาก เพราะว่าเราก็เลือกใช้สำลีประมาณนึง ถ้าเป็นสำลีที่แบบว่ามันจะช่วยในเรื่องของการกระจายผลิตภัณฑ์อะไรอย่างเงี้ย มันก็จะไม่ต้องแบบหยดเยอะมาก ก็ถือว่าแบบชุ่มชื้นใช้แล้วก็เพียงพอนะคะ ตัวนี้เนี่ยก็จะช่วยในเรื่องของการฟื้นฟูผิว แล้วก็เหมือนกับเป็นเตรียมผิวเป็นขั้นตอนแรกได้เลยนะคะ เวลาเราทาลงบนผิวอย่างเงี้ยมันก็จะเป็นเหมือนเออเราเหมือนทาโทนเนอร์ประมาณนั้นนะคะ คือมันจะไม่ได้เป็นน้ำใสๆธรรมดานะคะ มันจะเหมือนกับว่าเขาแบบค่อนข้างที่จะเข้มข้นประมาณนึงเลยเหมือนกันนะทุกคน เพราะว่ามันจะมีความรู้สึกว่าตรงผิวของเราเนี่ยจะมีอะไรสักอย่างเคลือบเคลือบอยู่แบบบางๆเบาๆเลยนะคะ ค่อนข้างสบายผิวนะคะ ไม่ได้รู้สึกหนักหน้าอะไรยังไงเลยนะคะ ก็แต่ว่ามันจะรู้สึกเหมือนกับว่าเราได้ลงแบบผลิตภัณฑ์บำรุงผิวลงไปในขั้นตอนแรกนะคะ ซึมหายไปง่ายมากๆนะคะ แล้วก็มีกลิ่น ที่เป็นกลิ่นเฉพาะของเขาเลยนะคะ ซึ่งตัว Life Plankton เนี่ยส่วนใหญ่ก็จะมีกลิ่นที่แบบแอบตุๆนิดนึงเหมือนกันนะคะเขาเลยจำเป็นที่ต้องใส่น้ำหอมมาช่วยเขานิดนึง ซึ่งส่วนตัวแล้วเป็นคนที่รู้สึกว่าเออมันเคยชินแล้วกับกลิ่นนี้นะคะ ก็เลยรู้สึกว่าเออโอเคมากๆนะคะสำหรับกลิ่นนี้ไม่ได้รู้สึกแย่อะไรนะเนี่ยพอทาไปเรื่อยๆแล้วก็รู้สึกเฉยๆไปแล้วนะคะ ก็ ก็กลิ่นนี้แหละเออ Life Plankton นะคะ วิธีที่สองนะคะที่ว่าจะใช้เลยนะคะ ก็คือเทลงใส่มือเลย แล้วก็แบบว่าตบๆลงบนผิวเลยง่ายๆเลยนะคะ วิธีนี้ก็จะรวดเร็วนะคะ แล้วก็มีการตบๆลงผิวแบบให้มันชุ่มชื้นหน่อยนะคะ วิธีนี้ว่าจะแบบว่าใช้ค่อนข้างเยอะ แต่ว่าจะทิ้งเอาไว้ให้มันแห้งลงผิวไปเองนะคะ เออไม่แน่ใจว่ามันจะมีความเสียเวลาแตกต่างกันไหมระหว่างสองวิธีนี้นะ แต่ว่าถ้าขี้เกียจที่จะมานั่งพิลีพิไรอะไรมากมายวาก็จะแบบว่าตบๆลงผิวเลย ซึ่งเขาก็จะซึมลงผิว โดยที่จะมีความเหมือนเหมือนจะมีชุ่มๆอยู่บนผิวมากกว่าวิธีที่ใช้เช็ดนะคะ เพราะว่ารู้สึกว่าเวลาว่าเช็ดเนี่ย วาใส่ลงบนสำลีน้อยกว่าแบบเทใส่มือด้วยมั้งเออนะ ก็อาจจะ ช่วยในเรื่องของความชุ่มชื้นหรือว่าช่วยในเรื่องของการที่จะแบบว่าอยากที่จะบำรุงผิวอัดๆเข้าไปแบบสารอาหารแน่นๆอะไรประมาณนั้นนะคะแต่ว่าถ้าใช้สำลีเนี่ยก็จะช่วยในเรื่องของการเช็ดทำความสะอาดผิวที่แบบอาจจะแบบว่าล้างไม่สะอาดตกค้างหรืออะไรเงี้ยใน step หนึ่งเหมือนกันอันนี้ก็คือแล้วแต่นะคะเนี่ยอย่างว่าใช้ เช็ดมือตอนนี้นะคะซึ่งมือว่าก็ไม่ได้สะอาดมากมันก็จะมีแบบช่วยเหมือนเช็ดเอ่อสิ่งสกปรกบนผิวก่อนที่จะแบบว่าบำรุงในขั้นต่อไปได้ด้วยนั่นเองนะคะ เออนี่นะคะก็มีความแบบว่า cleansing ผิวให้เบาๆนะคะเตรียมเตรียมผิวให้พร้อมกับขั้นตอนต่อไปนั่นเองนะคะตัวนี้นะคะก็ใช้คู่กับตัว Biotherm อื่นๆที่เป็นแบบเออเซรั่มหรือว่าที่จะเป็นพวกมาสก์อะไรเงี้ยก็จะได้ผลดียิ่งขึ้นมีอยู่ช่วงหนึ่งวาชอบใช้มาสก์ของเขามากๆเลยนะคะเป็นมาสก์ที่แบบว่าทาแล้วก็ล้างออกกับทุกคนแต่จริงๆแล้วมันอาจจะไม่จำเป็นต้องล้างออกนะคะแต่ว่าส่วนตัวแล้วว่าบางคนที่ไม่ค่อยถูกกับมาสก์ที่แบบว่าทาทิ้งข้ามคืนอยู่แล้ววาก็จะแบบโบกเอาไว้แล้วก็ผ่านไปสักประมาณ สิบถึงยี่สิบ นาทีก็อาจจะแบบไปล้างออกเลยประมาณนั้นนะคะซึ่งว่าชอบตัวนั้นมากๆเลยจะเป็นของ Biotherm เหมือนกันนะคะรู้สึกว่าใช้คู่กันนี่คือคือผิวเด้งมากๆนะคะแล้วก็จะเป็นตัวเอ่อ เซรั่มหรือเปล่าที่เป็นตัวสีขาวๆนะคะก็จะมีกลิ่นคล้ายๆกันเลยทาแล้วก็ค่อนข้างสบายผิวว่ามีความรู้สึกว่าตัว Biotherm เนี่ยจะเป็นสกินแคร์ที่ราคาไม่ได้แบบว่าเป็นราคาเคาน์เตอร์แบรนด์นะแต่มันไม่ได้สูงจนเกินไปนะคะสามารถที่จะใช้ได้ตั้งแต่แบบว่า เออเรียนมหาลัยหรืออะไรอย่างนี้ได้เลยนะคะซึ่งวารู้สึกว่าค่อนข้างจะประหยัดมากๆเวลาใช้ก็คือใช้ไม่เยอะเท่าไหร่แล้วก็รู้สึกว่าผิวจะได้รับความชุ่มชื้นแล้วหรือได้รับการบำรุงแล้วประมาณนั้นนะคะอันนี้ว่าใช้มาประมาณครึ่งเดือนมันก็เพิ่งจะลดไปแค่นี้เองทุกคนก็เลยรู้สึกว่าเออมันค่อนข้างที่จะคุ้มค่านะคะสำหรับเอ่อ Biotherm Life Plankton Essence ตัวนี้นะคะใครที่ยังไม่เคยลองก็แนะนำให้ไปลองดูนะคะใครที่แบบว่าถูกกับเจ้าตัวนี้เนี่ยก็จะมีความแบบผิวเด้งผิวอิ่มน้ำผิวฟูผิวเด็กไปเลยนะคะอย่างส่วนตัววาเองนะคะตอนแรกๆครั้งแรกๆที่ใช้เลยอะสิวขึ้นทุกคนไม่รู้ว่ามันทำปฏิกิริยาแล้วมีการแบบทำให้ผิวมีการแบบดันสิวออกมาหรือเปล่านะคะแต่พออดทนใช้ไปสักพักหนึ่งมันก็ดีขึ้นนะคะแล้วตอนนี้ก็คือใช้ได้ปกติมากๆเลยใช้แล้วก็ผิวชุ่มชื่นดีนะคะสำหรับตัวนี้นะคะก็ยังไงก็ต้องลองก่อนนะคะผิวแต่ละคนไม่เหมือนกันเนาะอย่างว่าเองถ้าสมมติว่าแบบไม่ได้อดทนลองใช้แต่ช่วงแรกก็มีความรู้สึกไม่ได้ฉันแพ้แต่จริงๆมันไม่ได้แพ้นะคะมันเป็นปฏิกิริยาของของการทำงานของเขาแล้วรู้สึกว่าหลังจากนั้นก็ผิวเด้งผิวฟูแบบเออผิวนุ่มดีอะไรประมาณนั้นนะคะก็ทำให้ผิวสุขภาพดีนะจ๊ะเอาใครสนใจก็สามารถกดสั่งซื้อได้ที่ลิงก์ใต้คลิปเลยนะคะเดี๋ยวว่าใส่ลิงก์เอาไว้ให้ค่ะสำหรับใครที่สนใจเจ้าตัวนี้อยู่นะคะคลิปนี้ก็หวังว่าน่าจะพอเป็นประโยชน์กับทุกคนนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนพบใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบายค่ะ